เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลย ไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ และเขาก็ยิงเลยครับ และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย และเขาก็ยิงเลยครับ
แฮร์รี่เคน
และลูกนี้เป็นประตูครับ เอาละครับเขาลองลุ้นลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
แฮร์รี่เคน
และเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตู พุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ เอาพาบอลขยับขึ้นมาและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห